เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ในบางครั้งไม่อาจจะทนฝืนกับคำคืนที่ไร้ดวงดาว ไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาวของหัวใจ
ครับผม Golf Music Shop นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการต่อมิกเซอร์ EQ ห้าห้าศูนย์สอง เข้ากับตู้ลำโพงบลูทูธทั่วไปนะครับทำไมถึงต้องต่อมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็จุดประสงค์หลักนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการร้องคาราโอเกะแล้วตู้ลำโพงบลูทูธไม่มีช่องเสียบไมค์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยนะครับเพิ่มช่องเสียบไมค์ให้ลูกค้าได้ถึง สอง ช่องนะครับ และยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี และทำให้คุณภาพเสียงดีขึ้นอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับมิกเซอร์กล่องแพ็กเกจจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีอะแดปเตอร์แถมให้ไปหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็สายไฟเลี้ยงหนึ่งเส้นนะครับ วิธีการต่อก็ไม่ยากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายไฟเลี้ยงเราจะเสียบเข้าที่ช่องนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนำไปเสียบที่ปลั๊กไฟนะครับ อ่าหัวอีกฝั่งจะเป็นหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าที่ช่องนี้ได้เลย นะครับ หลังจากที่ต่อเสร็จนะครับ ไฟสถานะจะ standby ประมาณนี้นะครับ ขึ้นคำว่าไลน์นะครับ เราจะมีสายอีกหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้ผมจะแถมให้ไปกับตัวมิกเซอร์นะครับ แถมสายให้ไปหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ วิธีการต่อสายตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ มันจะเป็นสาย อาร์ ซี เอ นะครับสองออกหนึ่งนะครับ ตัวนี้สองนะครับ จะนำมาเสียบเข้าที่ช่อง record นะครับ ขาวเข้าขาวนะครับ แดงเข้าแดงนะครับ หัวอีกฝั่งจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า แบบนี้นะครับ ตู้ลำโพงของท่านใดนะครับ ที่ไม่มีช่องเสียบไมค์นะครับ แบบนี้นี่คืออันเนี้ยมันมีช่องเสียบไมค์นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้มิกตัวนี้ หรือว่าจะเอาไปปรับแต่งเสียงให้ดีขึ้นนะครับ ก็ซื้อไปปรับแต่งเล่นกันได้นะครับ แต่ถ้ามีแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่ต้องซื้อสำหรับรุ่นที่ไม่มีช่องเสียบไมค์แบบนี้นะครับ แต่มีช่อง Audio In หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เราสามารถนำสัญญาณนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ สามจุดห้า แบบนี้นะครับ หลังจากที่เสียบเรียบร้อยนะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนโหมดนะครับ ที่ตู้ลำโพงบางรุ่นก็ไม่ต้องเปลี่ยนเสียบเข้าไปมันเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับอ่าตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นคำว่า line นะครับ เราก็ สามารถนะครับมาทำการปรับแต่งเสียงที่ตัวนี้ได้แล้วนะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำให้เร่งเสียงทุกปุ่มไว้สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ นะครับ พื้นที่การใช้งานหรือจะมากกว่านั้นก็ไม่ผิดอะไรนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ control ไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอันนะครับ ถ้าคุณภาพเสียงไมค์ยังเบาอยู่เราสามารถนะครับเร่ง master ที่ลำโพงให้สุดเลยได้นะครับ แล้วถ้าเสียงเพลงดังเกิน ผมแนะนำให้มาเบาที่ช่อง สามสี่ นะครับ เพราะตัวเนี้ย เป็น volume เร่งเบานะครับ แล้วก็ปรับเบสปรับแหลมนะครับ ปรับ gain ได้นะครับ ส่วนอีก สอง ช่องนะครับ ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง คือช่องสัญญาณไมค์ตัวนี้เป็นเร่งเบา ปรับเบสปรับแหลม ปรับ gain นะครับ ถ้าเสียบช่องนี้นะฮะ ถ้าเสียบช่องนี้นะครับ ก็ปรับโซนนี้เลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ที่โซนนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มเอฟเฟกถ้าลูกค้าต้องการให้เสียงก้องกังวานเพิ่มมากขึ้นกดลงไปแล้วปรับปุ่มสีเหลืองนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นปุ่มเอฟเฟกนั่นเองนะครับผม ในส่วนของ main หลักของมิกเซอร์ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะครับ เราจำเป็นต้องเร่งให้สุดเลยนะครับ เพื่อปล่อยสัญญาณได้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าไมค์แต่ละตัวนะครับ คุณภาพไม่เท่ากันนะครับ บางตัวก็คุณภาพเสียงเบา บางตัวก็คุณภาพเสียงดังนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้เร่ง main ให้สุดนะครับ แล้วนะครับมาใช้ volume นี้นะครับทำการเร่งเบาเสียงไมโครโฟนนะครับสอง volume นี้ ถ้าเสียบช่องไหนก็ปรับช่องนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งส่วนนะครับช่อง phone นะครับหรือว่าหูฟังอันนี้จะไปใช้ทำมอนิเตอร์ได้ หรือว่าเราจะใส่หูฟังครอบร้องคาราโอเกะคนเดียวไม่หนวกหูข้างบ้านนะครับ ก็สามารถทำได้ด้วยมิกเซอร์ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีลำโพงก็เสียบหูฟังร้องเพลงได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธกันเลยครับวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธถ้าหน้าจอยังขึ้นคำว่าไลน์อย่างนี้นะครับ มันจะค้นหาชื่อบลูทูธไม่เจอ ให้ลูกค้ากดปุ่มโหมดตัวนี้นะครับโหมด ดี ที นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นคำว่า บี ที แบบนี้นะครับ มันจะยังกระพริบอยู่คือมันยังไม่ได้เชื่อมต่อ เราต้องไปที่โทรศัพท์มือถือนะครับทำการตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่บลูทูธนะครับทำการเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเชื่อมไว้หลายเครื่องนะฮะ รอสักครู่นะครับ โทรศัพท์มือถือของเราจะทำการค้นหาชื่อนะครับ ชื่อของบลูทูธรุ่นนี้นะครับ Mix บี ที ติ๊กจับคู่นะครับ พอจับคู่เรียบร้อยนี่ไฟตรงนี้จะนิ่งลง คือตอนนี้เขา connect กันเรียบร้อยหรือว่าเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราเคลียร์หน้าจอออกเลยไปที่ YouTube นะครับ ค้นหาเพลงที่ชื่นชอบนะครับ มาทดสอบได้เลย ตอนนี้นะครับผมก็ได้เพลงมาทดสอบเรียบร้อย แต่ถ้าลูกค้าเร่งแล้วมันยังไม่ดังนะครับ อย่างเงี้ยมันยังไม่ดังนะครับ นี่มันจะมีปุ่มสลับลายนะครับ ตรงนี้ ยู เอส บี Bluetooth จะต้องกดจมลงไปนะครับ มันถึงจะดัง ถ้าเกิดกดขึ้นมาเนี่ยฮะมันจะเป็นสัญญาณสำหรับเครื่องเล่นเพลงต่างๆ ที่เรานำสัญญาณเสียงมาเข้าคู่บน หรือจะเป็น jack phone ตัวนี้ก็ได้นะครับ เสียบได้ สอง แบบนะครับ สัญญาณออกเช่นเดียวกันนะครับ ออกได้ สอง แบบนะครับถ้าจะเป็นบลูทูธ ยู เอส บี ให้กดจมลงไปนะครับ นี่กดจมลงไปแบบนี้เลย หลังจากนั้นเร่งเสียงนะฮะ
คืนกับคำคืนที่ไร้ดวงดาว ไฟดวงน้อยไม่อาจ
แล้วอย่าลืมเร่งเสียงที่โทรศัพท์ของเราให้สุดด้วย นี่ตอนนี้มันยังเบาอยู่
ของหัวใจ
เร่งให้สุดเลยนะฮะ สัญญาณเสียงจะได้ออกได้อย่างเต็มที่
กำลังใจที่พอประทัง ที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใจ ไว้ มีคืนที่ฝนร่วงหล่นจาก ฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่
คุณภาพเสียงเบสก็จะเพิ่มขึ้นมาเพราะมันจะมี volume เร่งเบสของ music หรือว่าเสียงเพลงเนี่ยฮะตรงเนี้ยนะครับก็คุณภาพเสียงเบสของตู้ลำโพงที่เคยดังน้อยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็เสียงแหลมนะครับเราสามารถปรับความกระจ่างใสขึ้นมาได้นะครับเนี่ยฮะเสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับ gain เนี่ยแนะนำเร่งไม่เกินเที่ยงเที่ยงก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะฮะ เนี่ย ใช้งานง่ายนะครับ
วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้า
นี่และสายคาราโอเกะไม่ควรพลาดเลยนะครับวันนี้ผมก็ได้นำไมโครโฟน เอ็ม หกสามหก นะครับตัวนี้เป็นไมค์ลอยคู่นะครับมาทดสอบกับมิกเซอร์ตัวนี้ถ้าท่านใดสนใจเพิ่มเติมในช่วงปีใหม่นี้นะครับผมก็แนะนำได้นะครับตัวนี้แปดร้อยเก้าสิบบาทได้หนึ่งชุดแบบนี้เลยนะครับวิธีใช้ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้จะมีแบตเตอรี่นะครับเราสามารถเสียบชาร์จได้นะครับ เราก็จะนำมาเสียบเข้าที่ช่องไมค์เลยนะครับ เนี่ยฮะไมค์ตัวนี้เสียบได้สองแบบนะครับจะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือว่าแบบ jack phone แบบนี้ก็ใช้ได้ไมค์ลอยไมค์สายใช้ได้หมดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะทำการเปิดไมโครโฟนนะครับเพื่อทำการทดสอบกันเลยนะครับ เช็คเช็คฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบเช็คใช้ได้สองตัวพร้อมกันนะครับร้องเพลงคู่เพลงคี่ได้สบายนะครับ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อันนี้คือปิดเอฟเฟกต์นะครับนี่ถ้าปิดตัวนี้จะเป็นเสียงไมค์ธรรมดาเลยนะครับถ้าเปิดนะครับเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เราสามารถปรับเยอะปรับน้อยได้ที่สองปุ่มนี้นะครับผมเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจ
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนำมิกเซอร์ตัวนี้นะครับไปช่วยปรับแต่งเสียงหรือว่าเพิ่มช่องไมค์นะครับให้กับตู้ลำโพงบลูทูธนะครับทุกรุ่นที่มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสามารถนำไปปรับใช้งานกันได้เลยนะครับมิกเซอร์ตัวนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมจะแถมสายตัวนี้ไปให้นะครับพร้อมรับประกันหนึ่งปีนะครับในตัวในส่วนของตัวมิกเซอร์นะครับหรือถ้ายังไม่มีไมโครโฟนนะครับตัวนี้ผมก็เป็นสินค้าแนะนำได้รับอนุญาตทางกสทชเรียบร้อยนะครับชุดละแปดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยกล่องแพ็กเกจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าได้คู่นี้ไปก็พร้อมร้องคาราโอเกะเลยนะครับถ้ามีตู้ลำโพงบลูทูธอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อลำโพงที่มีช่องเสียบไมค์นะครับจัดชุดนี้ไปใช้ได้เลยสำหรับท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก นะครับหรือทักอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพจ Electronic and ไอ ที กล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือนะครับได้ของตรงปกตามนี้แน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
ไกล ในบางครั้งไม่อาจจะทนฝืนกับคำคืนที่ไร้ดวงดาว ไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาวของหัวใจ กำลังใจที่พอประทังที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใจ ไว้ ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้จะโหดร้าย